ข้อสามร้อยเก้าสิบเอ็ด อรรถกถาโสตานุคตสูตรนั้นว่าบทว่าโสตานุคตังความว่าอันภิกษุตั้งโสตประสาทลงแล้วกำหนดด้วยโสตคือญาณสองบทว่าอานิสังสาปาติกังขาความว่าคุณานิสงส์อันเธอพึงหวังได้สองบทว่าธัมมังปริยาปุนาติความว่าย่อมเล่าเรียนธรรมอันเป็นแบบแผนซึ่งเป็นคำสอนของพระศาสดามีองค์เก้ามีสุตะไคยะเป็นต้นบทว่าโสตานุคตาได้แก่ไปตามโสตคือเข้าไปสู่โสตบทว่ามนสานุเปกขิตาแปลว่าตรวจตราด้วยจิตสองบทว่าทิฏฐิยาสุปฏิวิทาความว่าแทงตลอดคือทำให้ประจักษ์ด้วยดีด้วยปัญญาโดยผลและโดยเหตุคำว่ามุทัสสติกาลังกุรุมาโนนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้เพราะความไม่มีสติเป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธพจน์ก็หาไม่ได้แต่ตรัสหมายถึงการทำกาละของปุถุชนแท้จริงปุถุชนชื่อว่ามีสติหลงลืมทำกาละบทว่าอุปปัชชติความว่าดำรงอยู่ในศีลอันบริสุทธิ์ย่อมเกิดในเทวโลกบทว่าธรรมปทาปิละปันติความว่าธรรมคือพระพุทธพจน์ที่หลงลืมด้วยการท่องคือไม่คล่องปากในการก่อนของภิกษุผู้มีสุขซึ่งเกิดในภพที่สุดทั้งหมดย่อมกระจ่างคือย่อมปรากฏได้แก่ปรากฏเด่นขึ้นดุจเงาในกระจกอันใส ข้อว่าทันโทภิกขเวสตุปาโทความว่าความเกิดขึ้นแห่งสติเป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธพจน์นั่นเอง ช้าคือหนักข้อว่าอัตถโสสโตขิปังเยววิเศษคามีโหติความว่า ย่อมจะถึงพระนิพพานข้อว่าอิทิมาเจโตวสิปปโตความว่าพระขีณาสพผู้สมบูรณ์ด้วยฤทธิ์ถึงความเป็นผู้มีความชำนาญแห่งจิตวาศัพท์ในคำว่าอายังวาโสธรรมวินโยนี้มีวิภาวนะเป็นอัตบทว่ายัตถะคือในธรรมวินัยใดสองบทว่าพรหมจริยังจริงความว่าเราอยู่ประพฤติพรหมจรรย์พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำว่าพรหมจริยังอจริงนี้ด้วยสามารถการระลึกถึงพระพุทธพจน์ว่าพระพุทธพจน์แม้นี้อันเราเรียนแล้วในก่อนบทว่าเทวบุตรโตความว่าเทพบุตรผู้เป็นธรรมกถึกองค์หนึ่งเหมือนปัญจาลจันทเทพบุตร ท้าวหัตถกะมหาพรหมและเหมือนท้าวสนังกุมารมหาพรหม คำว่าโอปปาติโกโอปปาติกังความว่าเทพบุตรผู้เกิดก่อน ย่อมให้เทพบุตรผู้เกิดภายหลังระลึกได้ด้วยคำว่าสหปังสุกีลกานี้พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมทรงแสดงความที่สหายทั้งสองนั้นทำความคุ้นเคยกันมาสิ้นกาลนานบทว่าสมาคัจฉายยุงความว่า พึงมาพบหน้ากันที่ศาลาหรือที่โคนต้นไม้ บทว่าเอวังวทัยยะความว่าสหายผู้นั่งอยู่ก่อนในศาลาหรือที่โคนต้นไม้พึงกล่าวกับสหายผู้มาภายหลังอย่างนั้น